มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะของคาบเรียนที่หกก็คือส่วนประกอบความเร่ง นะก็คือต่อกลับกลับไปคำถามแรกแหละนะครับว่าตอบคำถามว่าถ้าเกิดเรามีวัตถุที่เคลื่อนที่นะรอบ หรือเคลื่อนที่ยังไงก็ได้เคลื่อนที่บนเส้นโค้งอะไรก็ได้ นะเราจะสามารถนะครับบอกได้ไหมสามารถคำนวณแรงได้ไหมแรงเข้าสู่ศูนย์กลางแรง สัมผัสแรงอะไรต่างๆนานา หรือถ้าเกิดฟิสิกส์จะมีเรื่องของ torque ด้วยนะแรงที่มันขึ้นไปข้างบนได้ นะก็มาสรุปนะมาอธิบายความสัมพันธ์พวกนั้นด้วย แคลคูลัสนะในหัวข้อที่ชื่อว่าส่วนประกอบความเร่ง นะ ก็ นะเราก็จะอธิบายนะความเร็วความเร่งตามปกติ นะก็คือความเร็วคืออะไรความเร็วก็คือเอา r มา diff ก็ตรงๆนะ นะที่เราก็ก็คือ r prime จริงๆควรจะเขียนลืมเขียนตรงนี้ด้วยนะคือ r prime นะที่เราทำมา ก็คือเอามา diff แหละ นะเหมือนตอนหาความเร็วในแคลคูลัสหนึ่งตัวแปรธรรมดาเลย ความเร็วในแคลคูลัสข้ามเวกเตอร์ก็ก็ diff ธรรมดา นะแต่ว่าต้องต้องแยกสองอย่างหน่อย นะคือเราแยกความเร็ว ที่ อันนี้เขาเขาไม่ยอมเปลี่ยนชื่อความเร็วชื่อเหมือนกัน นะความเร็วที่เรียกว่า velocity นะคือความเร็วที่มีทิศทางด้วย นะเราบอกแค่ความเร็วไม่พอต้องบอกทิศทางด้วยถ้าอันนั้นอ่ะให้เอา r ไป diff ครับหรือถ้าเกิดจะหาความเร็วเฉยๆ จะหาความเร็วต้องการแค่ตัวเลขแล้วก็เอาเอาเอา norm ไปใส่นะหา norm หาขนาด นะซึ่งสามารถเขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งด้วยอันอันอันนี้คือตัวเชื่อมระหว่างนับคือ r กับ s เอ้ยความเร็วมีสองอัน ความเร่งก็คล้ายๆกันความเร่งก็จะมี ก็เอา v มา diff เอาความเร็วที่เป็นเวกเตอร์เนี่ยมา diff ก็จะได้เป็นความเร่ง นะนี่คือนิยามตรงไปตรงมาเหมือนในแคลหนึ่ง ครับหรือเอา r มา diff สองครั้งก็ได้ ครับ ซึ่ง อันนี้คือนิยามทางฟิสิกส์ นะครับเราจะเอานิยามเนี่ยมาเชื่อมโยงกับไอ้ บี เอ็น ที ของเราแล้ว ก็จะได้เป็นรูป อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยได้นะครับเอาเอาเอานี้ก่อนเอาแค่นิยามตรงนี้ก่อน โอเคจงหาส่วนประกอบความเร่งของอนุภาคนี้ นะครับที่อ่ะมีเส้นโค้งอิงตัวแปรเสริมมาให้ จริงๆอันนี้โจทย์แปลกๆหน่อยโจทย์โจทย์มันโจทย์มันให้เราทำงานนิดนึงนิดหนึ่งตรงที่ว่านะเราต้องแปลงเราต้องแปลงเส้นโค้งอิงตัวแปรเสริมนี้ให้เป็นฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ก่อน ก็คือตรงๆเลยนะก็คือเอา cos ไปใส่ แล้วก็บวกกับ สอง sin t แล้วก็เอา j ไปใส่ ทีนี้พอมี r แล้วจะหาอะไรต่อ นะครับเขาหาส่วนประกอบต่างๆนานาก็ก็ดู ข้างบน มีอะไรบ้างจะหา v v คืออะไร v คือการเอา r ไป diff นะหาอนุพันธ์ ก็ diff ตรงนี้ diff อันนี้อัน diff cos ได้ลบ sin ก็เป็นลบ สองคูณลบ sin t นะคูณ i แล้วก็บวกกับ สอง cos t คูณ j ครับซึ่งถ้าเกิดเราจะหา หา speed นั่นก็คือหาขนาดของความเร็ว แล้วก็เอาเนี้ยไปหาขนาดเอาไปหา norm ตรงๆใช่ไหมมันใช้ตัว s นะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ใช้แค่นี้แล้วกันนะหาความเร็ว speed ก็หาขนาดของ norm นี้ก็คือ square root ของ ลบสอง sin t ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ สอง cos t ทั้งหมดกำลังสอง ซึ่งเหมือนเดิมแคลคูลัสเอ้ย ตรีโกณมิติออกมา cos กำลังสองบวก sin กำลังสองเป็นหนึ่ง ก็จะกลายเป็น root สี่ก็คือสอง อ่ะแปลว่าอะไรแปลว่าได้แล้วว่าวัตถุเนี่ยความเร็ว คงที่แต่ถ้าเกิดจะสนใจ speed เนี่ยเป็นเลขสองคงที่ แต่ว่ามันจะเห็นว่าความเร็วเป็นสองก็จริงแต่ว่าทิศทาง มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เอ อาร์ prime เนี่ยทิศทางมันเปลี่ยนไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสองเสมอไป นะแต่ว่าความเร็วถ้าเกิดจะสนใจแค่ขนาด สนใจแค่ norm เนี่ยก็จะได้เป็น ค่าคงที่ แล้วก็ต่อไปจะหาจะหา A นะที่เป็นเวกเตอร์ แล้วคือเอา v มา diff อีกทีหนึ่ง แล้วคือ diff อันนี้นะ diff sin ได้ cos ลบสอง cos ti แล้วก็ diff cos ได้ลบ sin เป็นลบสอง sin tj เป็นต้น นับแค่นี้หาตาม มันมีเสียงอะไรหาตามนิยามเลย ตรงไปตรงมา อันนี้คือเบื้องต้นก่อนทีนี้เราจะเอาไอ้ไอ้พวกเนี้ยไปโยงกับ บี เอ็น ที ของเราแล้ว นะสามตัว นะก็จะเห็นอ่านมาแล้วนะมี T มี T กับมี N B ยังไม่มีนะ B จริงๆก็ มันจะหาต่อได้แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ torque ถ้าเราอยากจะหา นะ V ของเรานับหายังไง V ของเราเนี่ย จะเห็นว่าเหมือนเราเอาความเร็วไปคูณกับเวกเตอร์หน่วย อ่าอันนี้คือที่อธิบายไปตอนแรกว่าทำไมถึงต้อง ลดให้เหลือหนึ่งหน่วย เพราะว่าถ้าเกิดลดเหลือหนึ่งหน่วยเนี่ย นะมันจะหาความเร็วได้ง่ายกว่าเอ้ยมันมันมันจะมันจะรู้ทิศทาง นะแล้วค่อยเอาขนาดไปคูณแยกกันได้ นะมองเป็นสองโจทย์แยกกัน V เนี่ย ถามว่าคือ เอา เอาขนาด v มาคูณกับ t นะได้เป็นอันนี้ออกมาอันนี้คือ v นะเดี๋ยวได้ดูตัวอย่างกันต่อไป a อ่ะ a เนี่ยมันมีความน่าสนใจอยู่ v เนี่ย นะความเร็วความเร็วของวัตถุเนี่ย มันเป็นทิศทางเดียวเสมอ นะมันคือการมันคือถามคำถามว่าถ้าเกิดเราปล่อยวัตถุโดยที่ไม่สนใจแรงอื่นเนี่ยมันจะไปทางไหน มันก็จะได้เป็นเส้นเส้นเดียวแต่ว่านะครับแต่ว่าความเร่งเนี่ย ความเร่งเนี่ยมันมีสองทิศทางแล้ว นะความเร็วไปทิศทางเดียวก็จริงแต่ว่าความเร่งมันจะไปสองทิศทาง เอาไปไม่ใช่สองทิศทางนะความเร่งเนี่ยมันจะไปในระนาบ นี้ นะความเร็วเป็นยังไงก็ได้ นะเช่นถ้าเกิดสมมติความเร็วอย่างนี้นะนี่ความเร็วความเร็ว มีเส้นโค้ง นะมีความเร็ว ความเร่งเนี่ย มันอาจจะไปทางนี้ก็ได้ นะมันอาจจะมาทางนี้ก็ได้ มันอาจจะไปทางนี้ก็ได้นะความเร่งเนี่ยมันไปทางไหนก็ได้แล้วแต่ ครับอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่ารถมันกำลังเลี้ยวไปทางไหน นะมันมีความความเปลี่ยนแปลงของความเร็วเนี่ยมันคืออะไร นะเช่นสมมติเอารูปง่ายๆก่อนสมมติเราบอกว่าความเร็วนี้ นะไปข้างหน้า สมมติมีสามมีสามกรณีแล้วกันแยกกัน จะได้เห็นว่ามันต่างกันยังไง สมมติว่าเราบอกว่าความเร่งของรูปรูปแรก นะไปทางนี้ แปลว่าแปลว่า นะแปลว่าวัตถุมันกำลังเคลื่อนที่ไปข้างบนอยู่ถูกไหมครับ แล้วก็ความเร่งเนี่ยมันมันมันเปลี่ยนความเร็ว เปลี่ยนความเร็วยังไงก็คือเอาความเร็วไปบวกความเร่ง จะได้เป็นความเร็วใหม่เป็นรูปแบบนี้ นะคือเอาความเร็วเก่าบวกบวกความเร่งอันนี้คือความเร็วใหม่ในเวลาที่สอง นะสมมติเวลาหน่วยที่สอง ความเร็วตรงนี้บวกความเร่งต่อก็จะกลายเป็นหน่วยที่สาม นะฉะนั้น ถ้ามีความเร็วกับความเร่งตรงนี้ นะวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทาง เลี้ยวซ้ายว่างั้น แต่สมมติว่าความเร็วคงสมมติว่าความเร่งคงที่แล้วกัน นะหรือถ้าเกิดความเร่งไปข้างหลัง นิดหน่อยจะเกิดอะไรขึ้น นะก็คือเหมือนกับตอนเริ่มเริ่มเริ่มตรงนี้ นะครับถามว่าความเร็วในเวลาต่อไปคืออะไรนะก็คือเอาเวกเตอร์ความเร็วเนี่ยไปบวกกับความเร่ง นะความเร่งคือบอกว่าความเร็วเปลี่ยนเป็นยังไง ก็จะกลายเป็นเวกเตอร์นี้ นะที่เล็กลง แล้วเกิดเอานี้ไปบวกกับอันนี้ทีหนึ่ง ก็จะเป็นเวกเตอร์ที่ นะเล็กลงอีกนิดนึง นะเล็กลงเล็กลงฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเราความเร็วกับความเร่งนี้มาบวกกัน ก็จะเกิดนะก็จะเกิดกรณีนี้ขึ้น มันมันต้องไม่เข้าหาตัวเองสินะมันจะต้องแปลงนี้เรื่อยๆครับหรือสมมติ เอา A ไปข้างหลังก็ได้ สมมติความเร่งมันพุ่งมาข้างหลัง นะถามว่าวัตถุที่มีความเร็วในเวกเตอร์นี้ความเร่งในเวกเตอร์เนี้ย จะเกิดอะไรขึ้น นะแต่ว่าคือตอนเริ่มก็จะเป็นเริ่มอย่างนี้ แต่เริ่มเหมือนเดิม เริ่มเหมือนกันหมดแล้วก็หัวบังเริ่มเหมือนกันนะต่อไปความเร็วบวกความเร่ง กลายเป็นเวกเตอร์อะไรถ้าเกิดมันขึ้นแล้วก็ลงกลับมาหน่อยก็จะเป็นเวกเตอร์ที่ สั้นลง แต่ทิศทางเดียวกันเดียวกันอยู่สมมติว่าอันนี้มันขนานกัน อันนี้มันขนานกัน นะก็พอพอหันไปก็จะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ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  ก็จะถึงถึงจุดหนึ่งแล้วถึงจุดหนึ่งความเร่งเนี่ยมันก็จะดึงความเร็วมาให้กลับไปย้อนหลัง สุดท้ายวัตถุก็จะเคลื่อนที่กลับมาที่เดิม แล้วฉะนั้น นะความเร็วกับความเร่งบวกกัน แล้วถึงจะทำทำให้เราเห็นภาพรวมว่าวัตถุมันกำลังเคลื่อนที่ยังไง นะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน โดยที่ความเร่งของเราเป็นทิศทางไหนก็ได้แล้วแต่ นะฉะนั้นความเร่งเนี่ยมันก็เลยต้อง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 ใช้ส่วนประกอบสองอันนะรวมกันก็คือใช้ t นะที่บอกทิศทางไป ทิศทางเดียวกันกับความเร็วแล้วก็ n ทิศทางที่เข้าหา จะบอกว่าเข้าหาจุดศูนย์กลางก็ กึ่งๆ แต่ว่า n ก็คือตัวบอก นะความเปลี่ยนแปลงของ ความเร็ว นะครับซึ่งก็ แล้วคำนวณยังไงล่ะมันจะรู้ได้ไงว่าความความเร่งมันมันไปทางเดียวกันหรือมันไปตั้งฉากหรือมันย้อนกลับ นะก็สามารถคำนวณได้ตามสูตรนี้เลย นะคำนวณตามสูตรนี้เลย ก็เอา s นะไปดิฟสองครั้ง คูณกับ t แล้วก็เอาเอา n เอา s ไปดิฟแล้วก็กำลังสองแล้วคูณกับกัปปะอาจจะเห็นว่าทำไมเราต้องสนใจกัปปะเพราะว่ามันอยู่ในสูตรนี้ไง ที่เราต้องสนใจเพราะว่ามันอยู่ในสูตรนี้ นะแล้วก็ค่อยๆเอาไปนับคูณกับ n อีกทีหนึ่ง อันนี้แหละเราถึงจะเห็นภาพรวมกันว่าถ้าเกิดวัตถุ ไม่เคลื่อนที่บนเส้นตรง วัตถุเคลื่อนที่บนเส้นโค้งแล้วความเร่งนะจะ จะรู้ได้ไงว่าความเร่งเป็นเวกเตอร์ที่หน้าตายังไง นะก็ตามนี้ แล้วก็กัปปะนะก็ก็จะเหมือนสูตรเมื่อกี้ที่เราหาเราเราบอกว่ากัปปะมันหาด้วยสูตรมันจะมีอะไรนะ r prime cross กับ r double prime แล้วก็หาร r prime ถ้าเกิดจำได้ กำลังสาม ประมาณนี้นะสูตรเดียวกันแค่แค่เปลี่ยน r prime นะเปลี่ยนการ diff ให้กลายเป็นนิยามใหม่ ให้กลายเป็นชื่อใหม่ก็คือความเร็ว และความเร่ง แล้วนี่คือ ultimate ของเราว่าไอ้สามคาบที่เราเรียนมาเนี่ยเราเรียนเพื่อสิ่งนี้ นะและและอื่นๆนะใน Cal สามก็จะมีเรื่องเรื่องของปริพันธ์เชิงเส้นอะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าณณจุดเนี้ย ถ้าวัตถุไม่เคลื่อนที่บนเส้นโค้งเราต้องใช้สมการ เราต้องเราต้องใช้ฟังก์ชันความเร่งหน้าตาแบบนี้ ซึ่งก็จะคำนวณยากอยู่ แล้วก็ มีเพิ่มนิดหน่อย นะว่าถ้าเกิดเรามีมุมมี cos มีมีอะไรพวกเนี้ยก็จะมีสูตร และมีสูตรอีกสูตรหนึ่ง ซึ่งอันอันนี้คือเอาข้างบนก่อนข้างบนคือสูตรตามนิยาม นะใช้ s ใช้อะไรก็จะเห็นว่า ถ้าเกิดจำได้ s มันต้องมันต้องรู้วิธีการแปลงอีกหนึ่งต่อ นะก็จะก็จะงงกว่า นะเราต้องรู้จักกับปะด้วยดูเหมือนเยอะเลยแต่ว่าข่าวดีก็คือ นะข่าวดีก็คือ ถ้าเกิด ข่าวดีก็คือเราสามารถใช้อีกสูตรหนึ่งได้ ในการหา A A T กับ A N นะสูตรเก่ามันใช้ S สูตรนี้มันใช้ T หาง่ายกว่า ครับหาง่ายกว่าลองดูใหม่เราหาได้ไหม V T หาง่าย เอา R ไป diff จบ นี่ V T แล้ว A T หาง่ายเอา R ไป diff สองรอบ แค่นั้นเลย ครับแล้วก็ V T ก็หาได้อ่ะแปลว่าสูตรนี้มันสูตรที่ง่ายกว่า ครับง่ายกว่าสูตรนี้แต่สูตรนี้สำคัญในในแง่ของการนิยามนะ ในแง่นิยามว่า ทำไมมันถึงมี นิยามนี้ผมอะ แต่ว่าถ้าเกิดจะ ใช้สูตร ในการคำนวณจริงใช้สูตรนี้ง่ายกว่า แล้วก็มาดูกันนะครับจะหาและมาหาส่วนประกอบความเร่งกัน นะครับก็จะเห็นว่าโจทย์พวกนี้มันจะแปลกๆหน่อยตรงที่ว่าโจทย์มันจะให้ข้อมูลมาแค่เป็นฟังก์ชันค่าเวกเตอร์หนึ่ง นะก็คือให้เส้นโค้งที่วัตถุมันเคลื่อนที่อยู่แหละ แล้วก็ถามว่าเราวิเคราะห์ได้ไหมว่า รูปแบบการเคลื่อนที่ของมันเป็นยังไง นะโอเคเราต้องการหาส่วนประกอบความเร่ง ทำไมมันเลื่อนๆนะโอเคก็ค่อยๆหาไป หาอะไรง่ายสุด r prime ก่อนง่ายสุด diff นะ diff ง่าย i i คูณหนึ่ง diff หนึ่งได้ศูนย์ i i หายไปโอ้ดีเลยนะครับหาง่ายขึ้น t j นะครับ diff t ได้หนึ่งก็เหลือแค่ เหลือแค่ j นะครับแล้วก็ t กำลังสอง diff t กำลังสองได้ สอง t สอง tk โอ้ได้ r แล้วเร็วจังเลย ต่อไปหาอะไรต่อหา a อ๋อก็คือหา v อ่ะ v คือ r prime นะครับได้นี่แล้วหา a ต่อ a คืออะไร a คือ r double prime นะก็คือเอานี้ไป diff อีกรอบหนึ่ง diff j เท่าไหร่ diff j ได้ศูนย์อ่ะใจดีอีกแล้วนะเพราะว่ามันค่าข้างหน้า j เป็นค่าคงตัวคูณอยู่ diff ค่าคงตัวได้ศูนย์แล้ว j หายไป ก็เหลือแค่นี้เหลือแค่ สอง t คูณ k เอามา diff diff ก็จะเหลือแค่ สอง k อันนี้คืออันนี้คือแบบจำลองการเคลื่อนที่วัตถุที่ ง่ายหน่อยนะเพราะว่าความเร่งมันมันเป็น ในทิศทางเดียว โอเคได้ A ได้ V กับ A มาแล้วเอ๊ะต้องทำไงต่อ ขึ้นไปดูสูตรแวบแวบนี่ไงต้องหาผลคูณจุดและไขว้ ผลคูณจุดและผลคูณไขว้ มี V A ก็โอเคก็ต้องหา ก็จะได้แล้วว่า A T จากสูตรของเรามันคือการเอา V V T ไป dot กับ A T อ๋อจริงๆอ๋ออันนี้เป็นเลข แล้วก็หารด้วยขนาดของ V T ตามตามสูตร มีขนาดไหมไม่มี จริงๆมันต้องมีมันมันต้องติดตัวแปร t อยู่ โอเคหาก่อนเอามา dot กัน นะ dot กัน อันนี้อาจจะแปลกๆหน่อยเพราะถ้าเกิด dot เนี่ยมันต้องมีสามตัวเอามาเอามาคูณกันเนอะ แต่อันนี้มันเหลือสองตัวกับตัวเดียว นะฉะนั้นก็ต้องจับคู่ให้มันถูกอย่างอย่าง i คูณ i อย่างเงี้ยมันเป็นศูนย์คูณกันแล้วก็หายไป นะหน้า j คูณกันหน้า j อันนี้มันคือหนึ่ง สัมประสิทธิ์หน้า j คือศูนย์ หนึ่งคูณศูนย์ก็เป็นศูนย์หายไป ฉะนั้น dot กันเนี่ยมันเหลือแค่คู่นี้ที่คูณกันนะเหลือแค่ สอง t คูณกับสองก็คือ สี่ t ชีวิตง่ายเลยนะ สี่ t แล้วก็หารด้วยขนาดของ v ขนาดของ v คือตัวนี้ แล้วก็จะกลายเป็น square root ของ หน้ากำลังสองบวกกลางกำลังสองบวกหลังกำลังสอง นะใส่สูตรไว้ให้รู้ว่าเราอย่าลืม i นะ อย่าลืมฉัน ก็ได้ก็จะได้เป็น สี่ t หารด้วย square root หนึ่งบวก สี่ t กำลังสอง ได้ส่วนประกอบมาหนึ่งส่วนแล้ว เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปใส่หน้าอะไรหน้า t กัน ใส่หน้าใส่หน้า t แล้วต่อไปก็หา an an บอกว่าหาได้ด้วยการหาอะไรเอ่ยไปดูสูตรเอามันคือหาผลคูณไขว้ หาผลคูณไขว้ แล้วก็หารด้วยขนาด vt เช่นเดิม หาผลคูณไขว้ ผลไขว้ยังไงก็ต้อง ก็ต้องไขว้ นะครับแต่ว่า ข่าวดีก็คือผลคูณไขว้เนี่ยเวลาคูณไขว้มันเหลือแค่ไม่กี่พจน์เอง นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขียน ijk มาก่อน ijk มาก่อน สีสีเขียวก่อนจะได้เหมือนเดิม ijk สีเขียว ครับตัวแรกคือ v v คือเหลือแค่ j กับ สอง ที เค เหลือแค่ j กับ สอง ที เค ก็คืออ่าตรงนี้เป็นศูนย์ตรงนี้เป็นหนึ่งตรงนี้เป็น สอง t ต่อไป a เห็นว่า a มันเหลือแค่ถ้าเกิดจะถ้าเกิดจะไม่ผิดมันเหลือแค่สองนี้ แต่เป็นศูนย์เยอะเลยฉะนั้นนะมันจะมันหา determinant ง่ายอย่าง i เนี่ยนะคูณลงเป็นบวกนะหนึ่งคูณสองเป็นสองคูณขึ้นเป็นลบแต่มันคูณศูนย์ก็หายไป ฉะนั้นก็จะกลายเป็น สอง i สอง i j นะคูณลง สอง t คูณศูนย์หาย คูณขึ้นสองคูณศูนย์หายเอา j หายไป k เหมือนเดิม k คูณลงคูณศูนย์หาย k คูณขึ้นคูณศูนย์หายปรากฏว่า cross ไป cross มาเหลือแค่ สอง i เหลือแค่ สอง i มันก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่าข้างบนก็คือ สอง ไอ อ๋อแต่ว่าอันนี้น่าจะหาหาขนาดด้วยใช่ เดี๋ยว สอง ไอ แล้วก็ขนาด วี ที ก็เช่นเดิม อันนี้ลอกมาเลยแล้วกัน นะไม่ต้องคำนวณอีกรอบหนึ่ง ขนาด สอง ไอ คือเท่าไหร่ ก็คือก็คือสองแหละเนอะ เรียบร้อยได้แล้ว ทำได้ เอ เอ็น มาแล้ว ได้ส่วนประกอบที่สองมาแล้ว นะฉะนั้นได้หลังจากที่ได้อันนี้สองอันมา นั้นหนึ่งกับสองมา เราก็จะสามารถ อธิบายความเร่งของวัตถุชิ้นนี้แหละ นะว่าวัตถุชิ้นนี้มันเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง หน้าตาแบบนี้ หน้าตาของมันก็คือ ก็คือ A เนี่ยนะครับ A เปล่าๆเนี่ย <coughs> มันจะเป็น A A T นับคูณ T บวกกับ A N คูณ N นะคูณคูณเวกเตอร์หนึ่งหน่วยเพื่อบอกทิศทาง นะซึ่ง A T ของเราก็คือ สี่ T หารด้วย root หนึ่งบวก สี่ T กำลังสอง แล้วก็คูณ t แล้วก็บวกกับ A N ก็คือสองส่วน square root หนึ่งบวก สี่ t กำลังสอง แล้วก็คูณกับ N T นะครับจบแค่นี้ หรือเปล่าอ่ะถ้าเกิดจดถ้าเกิดเอาแค่นี้จบแค่นี้ก่อน นะครับแต่ว่าถ้าเกิดให้ครบจริงๆก็คือเราก็ต้องหา t กับ n ด้วย แต่เราต้องหา t กับ n ด้วย ด้วยการกระจายด้วยการอะไรให้เรียบร้อย นะแต่ว่า เห็นว่าที่จริงแล้วที่จริงแล้วอาจจะมีคนเริ่มถามว่าเอ๊ะ ที่จริงแล้ว a เนี่ย มันก็คืออันนี้หรือเปล่า a มันคืออันนี้หรือเปล่า นะคำตอบคือใช่คำตอบคือใช่มันก็คือแค่ สอง เค แหละ สุดท้ายแล้วมันก็จะตัดกันเหลือแค่ สอง เค แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะแยกส่วนประกอบ นะถ้าเกิดเหมือนเดิมถ้าเกิดเรามีเส้นโค้ง นะมีวัตถุ มีการเคลื่อนที่ นะมีทิศทางของมัน เราอยากรู้ว่าความเร่ง นะความเร่งมันเป็นหน้าตายังไงความเร่งในทิศทางนี้เป็นยังไง ความเร่งในทิศทางนี้เป็นยังไง นะคำตอบก็คือต้องเอา อันเนี้ยนะต้องมองแยกกันเป็นสองตัวประกอบ ถามว่าทำไมต้องทำไมต้องแยก นะครับก็ มันก็คล้ายๆกับการเป็นเรื่องของการแตกแรงแหละ นะถามว่าทำไมวัตถุอยู่บนนี้ เราเราต้องแยกสมมติมีแรงแรงเดียว เอ้ยไม่ใช่สิ สมมติมีแรงเดียวคือแรงโน้มถ่วงดึงออกมา แต่ว่าเราจะเราจะอธิบาย การเคลื่อนที่ได้ไง เราต้องแตกแรงก่อนเป็นสองแรง นะเพราะว่าแรงสองแรงเนี่ยมันจะมันจะส่งผล แรงเนี่ย มันจะส่งผลในเรื่องของแรงต้านทานค่ามิวค่าอะไรพวกเนี้ย ฉะนั้นแม้ว่าดูจากภาพเปล่าๆมันเหมือนมีแรงเดียวแต่ว่ามันต้องใช้แรงแยกกันสองอัน นะเพื่อที่จะได้เอาแรงเนี่ยแรงอันหนึ่งไปคำนวณกับความต้านทาน อีกแรงหนึ่งก็ อาจจะคำนวณอะไรอย่างอื่นครับอันนี้ก็เช่นกันที่เราต้องแยกส่วนประกอบความเร่งเป็นสองส่วนเนี่ยเพราะว่า นะส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปอธิบายเอาส่วนหนึ่งเอาไปคำนวณที่หนึ่ง คำนวณแรง F เท่ากับ เอ็ม เอ อะไรก็ว่าไป อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปคำนวณแรงกับอีกที่หนึ่งแล้วก็ F เท่ากับ M คูณ A หรืออะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องรู้วิธีการแตก แรง เอ้ยไต่ความเร่งนะหาส่วนประกอบแยกกันสองอัน นะครับตามนี้ ก็ <coughs> จบเรื่องนี้ไป นะครับก็ ยาวอยู่นะสำหรับสามคาบแต่ว่านะก็สำคัญในการทำความเข้าใจ การเคลื่อนที่วัตถุ นะครับในที่มันซับซ้อนยิ่งขึ้นวัตถุที่ไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงอีกต่อไป วัตถุที่เคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งอะไรก็ได้ในโลกนี้ นะจบเรียบร้อยในคาบนี้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันต่อในคาบเรียนหน้าก็จะขึ้นเรื่องใหม่แล้ว นะครับสวัสดีครับ